จมส์ด้วยนะครับ
แว่นนี้ 20 บาท
จริงไหมเนี่ย
จริง แว่นนี้20 บาท
แว่น20 บาทนะครับ
ปกติเท่าไหร่
เซฟแคปแล้วก็ส่งเข้าไปในเพจบอลทูบีได้เลยนะ
นี่นะที่พี่ใส่อยู่20 บาท
20 บาทนะครับแคปเลย
จริงๆ
มีใครอยากได้แว่นที่พี่เบียร์ใส่ถ่ายรูปไหมอยู่ไหนวะอยู่ไหนอ่ะ
เอาไหม แคปมานะแคปมานะ
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเอาให้อันไหนอันไหน
ที่พี่ใส่ถ่ายรูปอ่ะ
อะไรอันนี้ไม่ได้รวมส่งนะ
นี่เหรอ
อะไรนะตัวไหน
อะไรเหรอพี่เบียร์บอกว่าเท่าไหร่ล่ะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ใส่ให้ดู
อ๋อไฮไลท์ 30 บาท
เท่าไหร่นะ
ลดไป15 บาท ตัวนี้แว่นที่เบียร์ใส่ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เท่าไหร่พี่แนม20เหมือนกันเหรอ
ใช่
ตัวนี้ก็ 20 บาทเหมือนกันนะครับแบบ
20 หมดเลย ไปเอา
มันแบบดีเลยอ่ะ เดี๋ยวใส่ให้ดูครับ
ขาย30ไหมตะกี้ อืม
อันนี้ก็20 บาทนะครับ ถ้าเกิดอยากได้ตัวนี้ก็
มีคนทักมาจริงนะนี่
จริงไหม
โอ้ยทักมาเยอะอยู่นะ
ถ้าเกิดใครอยากได้ตัวไหนก็ทักเข้าไปในแคปแล้วก็ส่งเข้าไปในเพจบอลทูบีได้เลยนะครับถ้าเกิดช้าเนี่ยไม่ทันนะ
พระเอกอยู่ไหนแล้วเขารออยู่
ตัวนี้บอกเลยว่าพี่เบียร์ใส่ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ของพี่เจมก็พี่เจมก็ใส่เรียบร้อยแล้ว
ไหนลองไป
20 บาททั้งสองอันเลย
ฮัลโหลค่ะ
พี่กี้ยังใส่อยู่ตอนนี้พี่กี้ของพี่กี้พี่กี้
ถึงเขายังคะ
แบตจะหมดอ่ะเขาใช้ยังไงวะ
มันจะ 4 โมงแล้วอ่ะ
ไปทาทิ้ง
นี่อย่างพี่กี้ก็ใส่
โอ้ยขาด
อ๋อ
20 บาทนะครับสามอัน
ขอซื้อ โอเคแคปพร้อมกันนะครับ
โทรหาหนูบอกให้เราก็ยังคะบอกว่าถ้าสมมติเกิดมันไม่ทันคนชื่อสตาฟใช่ไหมคะที่ส่งเบอร์ให้
แคปแล้วก็ทักเข้าไปในเพจบอลทูบีได้เลยนะ แคปยังแคปยัง แคปแล้วกดหนึ่งครับแคปแล้วกดหนึ่งนะ แคปแล้วกดหนึ่ง
แว่น
สีชมพู
นะครับ
หัวใจแว่นหัวใจขายจริงครับของพี่เจมส์ขาย
ถ้าสมมติมันไม่ทัน
ขายจริงๆนะขายจริงๆ
จริง
ขายจริงๆ 20 บาท
นะ 20 บาทแคปได้เลยนะ
อันนี้พี่เอามาใส่เล่นเฉย
ไม่ทันจริงๆก็คือให้เขาได้รับกลับไปก่อนอะไรเงี้ย
มิกกี้เมาส์80 บาทแคปครับ มิกกี้เมาส์ 80แคปครับ
แต่เราก็อยากให้มันทันนั่นแหละแต่ว่าเขาจะส่ง
ๆขายอะไรพี่จ๊อบ เอา เหตุเหรอ
ใช่
ค่ะค่ะ
สำหรับใครที่แคปแล้วก็
นับ
ทักเข้าไปในเพจที่พี่เบียร์ปักหมุดไว้เลยนะครับโอเคเรียบร้อยเนาะมีตัวไหนอีกไหม
อะไรอย่างนี้ใส่
ค่ะค่ะ
อันนี้คืออยากให้น้องๆได้ใช้ของจริงๆนะครับคือเราขายแบบไม่เอากำไรเลยนะแบบเพราะว่าเรากำลังปิด
คืนทุนให้ลูกค้าอย่างเดียวเลย
เราคืนทุนไม่ได้เราต้องพูดดีๆสิแล้วเราคืนกำไรให้น้องมาจริงอยู่
กิจการ เราคือกำไรให้ลูกค้าเพราะว่าช่วงนี้เรา
คืนทุนให้ลูกค้า
กระเป๋านี้เท่าไหร่ไหนพี่แนม65ลดเหลือ
ห้า
50 ตัวนี้ 50 บาทนะครับกระเป๋าน้องหมานะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในนะ
50 ก็ เปิดให้ดู
ข้างในก็จะ
อันไหน F แล้วบ้างอ่ะต้องดูด้วยเดี๋ยวอันไหน
มี
F แล้วบ้างเราจะต้องหยิบออก
โฟมแถมด้วย อะไรนะ
ไม่อันไหน F แล้วต้องยืดออก
อันนี้ 50 บาทนะครับ ถ้าอยากได้แคปนะ อยากชาร์จแบตเหลือ 10% แล้ว
หนู F พี่เบียร์ F แว่นพี่เบียร์เอามาแหมไหนเขา F แล้ว
นี่
ตอนนี้
น่ะดู
ไปเดี๋ยว
คือทักกันมา
ด้วย
F จริงจังไหมเนี่ยตัวเนี้ย
เยอะอยู่นะ
เอา F น้อง F จริงห้าม F เล่น F เล่นคือทุบว่าอย่างนี้ น้องต้องให้น้องแคปนะไม่ใช่น้องทักมา
อะไร
F อันนั้นอันนี้แต่ไม่รู้ว่า
F เล่นบล็อกนะครับ
แคปมาด้วยนะ แล้วก็ห้ามแคปเล่น
แคปมานะ
F เล่นงดเข้าติว Born to Be 1 ปีนะครับ
20 เลยค่ะ เออแบน
โดนแบน แคปแล้วใช่ไหมอันนี้แคปแล้วใช่ไหม
F แว่นพี่เจมส์พี่เจมส์มาแว่นมา
นี่ไง
มิกกี้เมาส์ก็แคปแล้วเนาะ
เอาไปไหมเรา
จ็อกกี้แบบตัวไหนปะ
แนมใครไปเลย
มีอีกมีใครอยากได้ EXO กับ Blackpink ไหมครับ
ถ้าส่ง30
มันมีหลายลายเลย
ถ้าส่ง 30ค่ะพี่เบียร์
ถ้าส่ง30 บาทนะครับ
ทุกอย่างเลย
ถูกมากๆเลย
ปาซื้อแว่นนี่20 บาทส่ง30 บาท
ก็เป็น50 บาทเองคือที่อื่นอ่ะ
50 บาทเอง
ที่อื่นเขาขายเป็นร้อยเลยนะ
รวมส่ง
มันต้องไปเดินอีกเดี๋ยวอันนี้เราไม่ต้องเดิน
ใช่ต้องไปเดินอีกอันนี้ไม่ต้องเดินเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปตอบ
มีปลั๊กไฟไหมวะ
ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้ แป้งมี power bank อยู่นี่
ได้เขาแบงใช่ไหม
เอาแบงค์มาก่อนขายของอยู่
เขาก็แบงเหรอ
เอาไหมเบียร์ยืมก่อนขายของอยู่
ไม่มีใช่ไหม แบบพี่หนึ่ง
นี่ไง ขอปลั๊กได้ไหม
จ๊อกกี้พี่บอยเอาน้ำให้หน่อยดิ
ปลั๊กมันไกลอ่ะปลั๊กเนี้ย
ต่อไหม F กระเป๋าด้วยอันไหนอ่ะน้องส่งรูปมาด้วยพี่เบียร์
เอาอะไรอีกดีครับ
ให้น้องส่งรูปมาเลย
แคปแล้วก็ส่งรูปเข้าไปในเพจได้เลยนะครับ มีสมุดด้วยนะครับสมุดเล่มเท่าไหร่พี่แนม19 บาทเหรอ
ข้าวเหลือด้วยพี่แนม
ฮะ
ข้าวหนู
กี่อัน บัญชีไหน บัญชีเราเลยบัญชีนั่นแหละพร้อมเพย์ พร้อมเพย์
ขาย
น้องเจ้าแว่นเจม
เอา ขายแบบจริงจังแล้วนี่
น้องเจ้าแว่นพี่เจม
มีปลั๊กไฟอีกไหมพี่แนมแบบหมดแล้ว
แป้งเอาแบบให้เบียร์ก่อนฮะ
แป้งไปนั่งข้างพี่แนมจะได้แบบ
เอานี่ไปเลยเอาไปเลยไม่เป็นไร ได้แล้วนางเอกอยู่ไหนแล้ว Thank you เอาน้ำให้เขาเนี่ย
อ้าวอุ้ยร่วงเลย
เขามานั่งตั้งนานไม่บริการเลย
1 2 3 4เอาแล้ว
ล่าสุดน้อง F แว่นน้องบอกว่าพร้อมโอนอันสีชมพูที่เจมใส่
แป๊บนึงนะครับ
ค่าส่ง30ทุกอย่างเลยบอกแล้ว
สามกล่องเลยนะ
เพจยังไม่ตอบจ้าล่าสุดกำลังจะตอบนะครับ
วางไว้ได้ไหน
ขอดูสมุดใช่ไหมพี่แนมสมุดเล่มเท่าไหร่15หรือ19มัน29 บาทอ่ะ
20แล้วกัน
สมุดนะครับลายน่ารักน่ารัก
แว่นพี่เบียร์ด้วยค่ะ
เล่มละ20 บาทนะครับ
พี่เบียร์อันไหนที่น้องสั่งโอ้โหเอาออกมาอันไหน
อันนี้ใช่ไหม
F แล้ว
อ่ะ
แว่นพี่เบียร์อันนั้นแว่นเจม
แม่เจมอยู่ไหน
เจมเอาแว่นมาเขาสั่งแล้วมาใส่อันใหม่ขาย
แล้วกระเป๋าอ่ะ
กระเป๋าอันไหนบ้าง
น้องบอกแป้งยังไม่ตอบน้อง
เดี๋ยวตอบค่ะแป๊บนึงค่ะ ล่าสุดแว่นพี่เบียร์เจมเอาแว่นมา
แว่นพี่เบียร์ใส่ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะ ไม่เชื่อไปดูรูปใน IG พี่เบียร์ได้
ได้ไหม
เขา F แล้ว อันนั้นแหละเขา F แล้ว
F แล้วเหรอ ขอใส่ก่อนแป๊บนึงเพราะตอนนี้ทรงผมมันไม่ได้จริง
ให้พี่เจมใส่ก่อนนะครับ
พัดลมพัดลม
ตรงนี้นะตรงนี้นะใคร F อะบอกพี่หน่อย
อันนี้เท่าไหร่อ่ะพี่เอ้ยเอ้ยอันนี้ขายพวงกุญแจดีกว่า
ขายให้เลย 10 บาท
นี่พวกอันนี้
บ่เอากำไรเลย
พูดอีสานหน่อย
โอเค
เจมส์
เพราะเจ้าของร้านรวย เอา
เจ้าของร้านก็คือเจ้าของค่ายบอลดูบีนี่แหละ โอเคพี่อันนี้มาขายนะครับพวงกุญแจ15 บาทนะครับ
เอาปากกาไฮไลท์น้องบอก
มีใครอยากได้ลายไหนไหม
ปากกาไฮไลท์อันไหนอะมา
ปากกาเท่าไหร่นะ
ปากกาไหนอ่ะ
อันนั้นที่เป็นกองหัวหมีอ่ะ
อ๋อ15 บาท
เท่าไหร่นะ
15 บาท
15
ค่าส่ง30
อะไรอันนี้30
เออ
อ๋อเออใช่30
อะไรอีก
พูดผิด อันนี้15 บาทนะครับ
ก็ส่งให้มาของ
F แว่นพิกกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าถอด
เอามาขายเอามาขาย
อันนี้ F ใช่ไหม F แล้วก็ทักเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อันไหนก็แคปแล้วก็เดี๋ยวทักเข้าไปในเพจที่พี่เบียร์ปักหมุดไว้
ที่มีคน F แล้ว
แคปรูปมาด้วย
นะครับ เพจ IG ที่พี่เพจ Facebook ที่พี่เบียร์ปักหมุดนะครับ
เอาเปลี่ยนอันเปลี่ยนอัน
เจต้องอันนี้มา
เพจ Born to Be
เปลี่ยนอันอีกแล้วเหรอ
ใช่เราต้องขายอัน
Academy นะ
มันเข้ากับสีชมพูแล้วอ่ะ
นี้เขาซื้อแล้ว
สีขาว
ไม่เอามาจ็อกกี้เปลี่ยนอัน
แคปสมุดไม่ทันแคปสมุดไม่ทันแคป
อะไรครับ
เขา F แล้ว
ครับแค ปยังเอ่ย
ไหนไม่เห็นจะมีเลย
สวัสดี 485 คนนะครับ
นี่
แคปยังฮะ
อะไรนะครับ
ขายคลิปอันนี้ไปยัง
ถ่ายคลิปอะไรอะ
ขายไปยังอันเนี้ย
หายไปแล้ว อยู่ข้างบน
พรุ่งนี้ใครอยากกินลูกชิ้นนึ่งนะครับ
น้องเอาไปแล้ว
ส่งถึงบ้านด้วย
มาเจอกันได้ที่
สีขาวสีขาว
แว่นพี่กี้ก็ขายนะครับ
แก่นนครนะฮะ
แว่นพี่กี้ก็ขายนะ
นี่คน F แล้วเมื่อกี้
เก็บไปแล้ว
ไหนไม่เห็นมีเลย
จ็อกกี้คน F แล้วไหนไม่อันนี้ก่อน
ไฮไลท์อีกหนึ่ง
แคปครับแค
ไฮไลท์อีกหนึ่ง
แคปนะครับ
ปแล้วก็
จับหัว
ทักเข้าไปในเพจได้เลยนะ
ของพี่กี้ขายยัง ของพี่กี้อ่ะ
ขาย F ยัง
ขายแล้วใช่ไหม ขายแล้วใช่ไหม
ขายแล้วขายแล้ว
ไฮไลท์หัวหมี
แคปยังครับ
ไฮไลท์อยู่ไหนอันนึง
แคปแล้วกดหนึ่งแคปแล้วกดหนึ่ง
ไฮไลท์เอามา
ขายแล้วครับ
แคปแล้วกดหนึ่งครับ
อันนี้ขายแล้ว
พ่อค้าออนไลน์ดีวะ
แคปแล้วกดหนึ่งเร็วกดหนึ่งยังกดหนึ่งยัง
มึงกดหัวกูนะ
แถมลายเซ็นครับทุกพัสดุทุกชิ้นเรามีลายเซ็นแถมทุกชิ้นนะครับ
แล้วสุอย่าลืมมาเซ็นเด้อ
F ไฮไลท์
F ไฮไลท์
ไฮไลท์หมดยัง
ไฮไลท์อะไรอ่ะ
นี่ไง
มีอันเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ
ขายนี่65เหลือ50
อันนี้ 50 บาทนะครับมีใครอยากได้ไหม
F แว่นพี่จ๊อกกี้พี่จ๊อกกี้ถอด
F อันนี้ 50 บาทนะครับ
เกี่ยวแว่นมา
ต้องเปลี่ยนอัน
ส่งทั่วไทยนะครับส่งทั่วไทยนะ
ไปวันใหม่มา
พี่กี้ไปวันใหม่
แถมลายเซ็น
แว่นเท่าไหร่นะแว่น20
แถมลายเซ็นพัสดุทุกชิ้นนะครับ
ค่าส่ง 30
นี่สีขาวมาใหม่แล้ว
ไปให้หมดเลยนะที่
เพจกำลังจะตอบนะครับตอนนี้คนทักเข้ามาเยอะมากเลย
เอาไปหลายอันเลย
มีใครอยากได้อันนี้ไหมน่ารักไหม
ถอดอันนี้ก่อนจะได้จำได้
เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์นะ เป็นไฮไลท์มีหลายสีเลย
เดี๋ยวไปลอง
ราคา40 บาทนะครับ
ถูกมากเลยนะ
ถูกมากเลยดูดิได้เยอะมากเลย
ปกติถ้าไปซื้อแยกอ่ะมันอันละ10-20 บาท
ใช่ อันนี้คือไม่ติดสักอันเราเล่น
อ่ะอันนี้ขายนะ
อันนี้ F หมดแล้วอันนี้หมดแล้ว
มีใครเอาไหมใครเอานี้ไหมครับถ้าเกิดเอาก็แคปได้เลยนะ
อันนี้มีคนเอาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้อันนี้แว่นของกี้
แคปครับแคปครับ
อันนี้แว่นของเบียร์อันนี้แว่นของเจ
แคปครับ
ฮ่าฮ่า
แคปครับ
Holy shit
แคปแล้วเนาะโอเค
กระเป๋าเท่าไหร่
ต่อมาครับ
กระเป๋า80หรือเปล่าเมื่อกี้อันเนี้ยเพราะ
ไม่ใช่กระเป๋าดินสอสีน้ำตาลรูปหมีอ่ะ
กระเป๋าดินสอสีน้ำตาลรูปหมีเดี๋ยววะ
อย่าเพิ่งถ่ายตอนนี้
อันนี้แหมเอ้ยลูกหมา
อันนี้อันละ15 บาทนะ
โอ้ยอยากซึกๆเลย
กระเป๋าลูกหมานี่
เอออันนี้เท่าไหร่
อันนี้ขายเท่าไหร่นะเมื่อกี้
จำไม่ได้
เอา
อ้าวไหน
มัน65เราขายเท่าไหร่ 50
50 50 แคปครับอันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อันไหนก็แคปแล้วก็ทักเข้าไปในเพจได้เลยนะครับ
บอกว่าเขาตอบจากล่างขึ้นบนมา
บอกว่าเดี๋ยวพี่เอาไปตอบนะใจเย็น
แคปยังแคปยังพวงกุญแจครับ
เหรอครับ very good เลย
อันนี้ 15 บาทนะครับ15 บาทเท่านั้น
100 100
15 บาทเท่านั้นนะ
เฮ้ยอันนี้สวยมากเลย100
น่ารักมากๆเลย
เอาพี่เจมส์ขายสิ
แคปยังเนาะแคปแล้วเนาะโอเค
นี่เบียร์ขาย
ชมพูก็ขายเลยวะให้เจมส์ขายหนึ่งชิ้น
ตัวนี้เนาะตัวนี้ครับ สมุดโน้ตทักเข้าไปเพจได้เลยนะครับอันนี้สมุดโน้ตนะ
พี่เบนต้องเปลี่ยนแว่น
สมุดโน้ต 20ค่าส่ง5 30
ทักเข้าไปในเพจ Born to Be ได้เลยนะครับ ซื้อแล้วไม่เอาของได้ปะไม่ได้ครับไม่ได้ครับพี่ป่า
F เสื้อพี่เจมส์
พี่ป่าไม่ได้นะครับ
นี่ไม่ขายนะนี่ไม่ขาย
อันนี้เล่มเท่าไหร่อ่ะ อันนี้เท่าไหร่พี่นาง
เพจยังไม่ตอบเลยค่ะ
35ก็ได้
เพจกำลังตอบ
มันก็ตอบจากข้างล่างเน้นเลยไม่ยอมเข้าไปตอบ
โอเค อันนี้เป็นสมุดโน้ตเล่มใหญ่นะครับ
เยอะ
รูปคิตตี้ Hello Kitty นะครับเล่มละ35 บาทนะ เผื่อใครอยากได้ก็แคปได้เลยนะครับ
เราอยู่ที่ไหนแล้ว
มีทั้งหมด2แบบด้วยกันนะครับ นี่เลยนี่เลย
กระเป๋ามิกกี้เมาส์เท่าไหร่ตะกี้
เมื่อกี้มาขายอะไรเมื่อกี้
นี่ก็มาตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้อันนี้หรือเปล่า
70 บาท
70ค่าส่ง30
ไม่ใครอะไรอีกไหมอ่ะ
นี่นี่นี่
อันนี้
100
โอเค
สวยมากเลย
เดี๋ยวรีวิวให้ดูก่อนนะครับ หนูสั่งสมุดโน้ตแล้วโอเคได้ครับ
สมุดโน้ตมา ลายไหนอ่ะ
ตัวนี้เป็นกระเป๋าดินสอนะครับเป็นแบบฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนิดนึงเนาะ
ผมด้วย
มีขนด้วยนะครับดูเดี๋ยวให้ดู
น้องเอฟกระเป๋าอันนี้เท่าไหร่
texture ของสินค้านะครับ
อันไหนวะ
เดี๋ยวให้ดู เรารับรู้
กี้ดูอันนี้ให้หน่อยอันนี้เหรอ
ถึงความนุ่มนุ่มแบบถึงความ
เออเท่าไหร่นะ
นุ่มจริง
อันนี้คือขน
อันนี้เท่าไหร่นะเบียร์
ฮะ อันนี้ยังไม่ได้ขายเลย
ขาย
40
ขายแล้ว
แล้ว
บาท
น้องเก็บแล้ว
40 บาท 40
40 บาท
กี่นะ
40
โอนเลยนะคะ
อันนี้นะครับอันนี้เท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่นะ
100
อันนี้100 100 เลยเหรอ
บอกน้องว่าโอนเลยนะมันจะเสียสิทธิ์คนอื่น
เออ จาก 100 จาก109อันนี้100นะครับ
ไปเปิดไลฟ์อีกไลฟ์นึงมาขาย
เก็บได้นะ แฟนพี่เจมีคน F แล้วนะครับ
พิกกี้เอฟเป็นพิกกี้
กระเป๋าสตางค์ยังไม่หมดนะ
เอาเอฟแอนบิกกี้อันใหม่
F ไปแล้ว
อันนี้นะแม่
อันใหม่อันใหม่
อันใหม่ยังไม่ได้ออกเลย
เอาขายก่อน
เราต้องขึ้นไปหาพี่เอิร์ธไหมเนี่ย
ไหน
กระเป๋าสตางค์มีกระเป๋าสตางค์มีของ
นี่ถ่ายรูปกับเขาก่อนก็ได้
EXO นะครับแล้วก็ของ
เราจะขึ้นอยู่
Blackpink นะครับ
ก่อนค่ะเปลี่ยนอันจ็อกกี้
แว่นมีอีกกันนะครับแว่นมีอีกกันนะ
เอาเร็วให้เขาขายแว่นก่อน
แว่นมีอีกกันนะ
มี EXO นะครับแล้วก็
ใช่น้องแคปอันนี้น้องแคปมาแล้ว
แคปแล้วเหรอ
อันนี้
ฮะอันนี้เหรอน้องแคปแล้วเหรอยังไม่ได้ออก
เอาไปเอาแคปแล้วเอามาเออ
แคปแล้วแคป
เลยนะ
ก็เขา
ออกแล้วออกแล้ว
แคปมา
เห็น
อันใหม่อันใหม่
แล้ว
อันนี้อันใหม่
มาดีเลยมันดีเลย
ก็มันเห็นไงก็น้องมันเห็น
ก็น้องเห็นน้องเอฟแล้ว
มีใครอยากได้กระเป๋า EXO ไหม
ยังเร็ว
ไวมาก
แม่เอามาตั้งเลย
เอามาจากนี้เลย
ขายแล้วขายแล้ว
เดี๋ยวสมุดนี้ใครเอา
พัสดุทุกชิ้นมีลายเซ็นของพี่ๆทุกคนนะครับ
สมุดนี้ใครเอา
หนูกดเอาไม่รู้ไม่เห็น
มึงนั่งเซ็น
อันนี้ค่ะ
แล้วก็มีแบ็คพิงด้วยนะครับมีใครอยากได้แบ็คพิงไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ขึ้น10 นาทีแล้วเขาไม่ทัน
แว่นขาวอยู่ไหนอ่ะแว่นขาวอยู่ไหน
แว่นขาว
ทุกคนเราต้องหยุดไลฟ์ก่อน
อยู่กับเจมไง
นี่
ยังไม่ขายเหรอยังไม่
เราจะหยุดไลฟ์อีก4 นาทีนะ
ไม่เราขายกระเป๋าดินสอข้างหน้านี่
เทปแหวนพี่เบียร์
ขายกระเป๋าดินสอดีกว่า
พี่เบียร์ต้องลุกมาขายกระเป๋าดินสอ
อันนี้ไม่ได้วะเจม
อันไหนขายแล้วบ้างในตอนกองอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ได้วะ
เอาไปเลยอันนี้ค่ะ F มีคน
อันนี้ไม่ได้จริงๆ
F ยัง
อันนี้เอาไหมมีใครอยากได้ไหม
หันหน้าด้วยหันหน้า
ถ้าอยากได้แคปนะครับดู อันนี้เนี่ย100 บาทนะเป็นผ้าอย่างดีเลยนะครับ มีรูปหัวใจข้างหน้าด้วย
เอากีตาร์ไปด้วยเดี๋ยวเราต้อง
เพจไม่ตอบเพจกำลังตอบนะครับตอนนี้คนทักมาเยอะมากเลย นะฮะ
แม่ไปปากกาเปล่าดินสอนี่
แกรอเหรอ แกจะกลับเหรอ อ๋อเราต้องขึ้นไปหาเด็กก่อน10 นาทีบอกแกรอก่อน
แอมเปล่านี่เป็นไง
อันไหน
นี่กระเป๋าดินสอ
มีอะไรอีกไหมอ่ะ
กระเป๋าดินสอ
มีกระเป๋าดินสอต่อนะครับ เมื่อกี้เขากล้องเร็วเมื่อกี้มานี่
โตเกียวแว่นใหม่อีก
เจมเอาเก้าอี้มานั่งไหม
แว่นอันใหม่อีกเอา
ขายแต่แว่นครับจ็อกกี้ขายแต่แว่นครับ
มีอันนี้คือแว่นใหม่นะครับมีใครอยากได้ไหม
พี่เบียร์ เออทำไมไม่ได้
ผมเยอะก็ได้
แป้งตอบเร็วๆแป้งตอบเร็วๆ
7 นาทีแล้ว
เดี๋ยวพี่จะตอบอยู่แป๊บนึงรอก่อน
แป้งไม่เลื่อนเลย
แป้งไม่เลิศเลยอ่ะ
แอดมินตอบช้า
อันนี้เท่าไหร่พี่น้ำ70
70ก็ได้ต่อไป19
โอเค อันนี้เป็น
กระเป๋าแบ็คพิงค์
กระเป๋า Hello Summer นะครับมีคน
F ยัง นะใคร F แบ็คพิงเอามา
พี่เบียร์กระเป๋าแบ็คพิงโอเคแบ็คพิงอยู่ไหนแบ็คพิงอยู่ไหน แบ็คพิงอยู่นี่นะครับโอเค
ไม่เคยขายของเลย
แคปครับแคปแล้วกด1นะครับชื่ออะไรเอ่ยเมื่อกี้ น้องออน น้องออนเหรอ แคปครับน้องออนแคปแล้วกด1นะครับน้องออน แคปแล้วกด1นะครับ
ไม่น่ารักมากเลย
กระเป๋าเหลือครับกระเป๋าเหลือ
ไหนอะไม่ขายแว่นของเบียร์ของเจมยังไม่ออกเลยแว่นขาว
แคปแล้วกด 1 นะแคปแล้วกด1นะ
น้องน่าจะแคปแล้วมั้ง
แคปแล้วกด1 นะ
แว่นขาวยังไม่ออก
กระเป๋า
แบ็คพิงเหรอ
ไม่ใช่กระเป๋าดินสอแบบเนี้ย
แบ็คพิงครับแบ็คพิงแบ็คพิงกด 1 ครับ
ฮัลโหลกำลังจะขึ้นไปเด้อ
40หรอ
ขายของออนไลน์กันอยู่
ถ้าเกิด F อันนี้ก็
น้องอะไรนะเอ็ม
อีกอันหนึ่งแบบนี้มีรูปไหม
อะไรนะ
20 บาทนะแว่น
ธิดานัน
รวมส่ง50 บาท
แบบนี้เหรอ
อันนี้ใช่ไหม
ไม่แบบผ้านี้
แคปแล้วก็ส่งมาในเพจเลยนะครับ
มันไม่มีแล้วนะอ๋อเมื่อกี้อันนี้
แล้วก็กระเป๋านกฟลามิงโก้นะครับ
40หรอ
เท่าไหร่นะเบียร์อันนี้50เหรอ
ใช่50
อันนี้50
มี EXO ด้วยนะครับเผื่ออยากได้ EXO
ทำไมอันนี้ 40วะ
โอเคน้องออนกด1แล้วโอเคขายออกพี่แนวอันนี้ขายแล้วอ่ะ
บอกเพจตอบน้องบอก
สมุดโน้ต
เอาอะไรแคปไปบอกในเพจเลยนะครับ
สมุดโน้ตเนาะตอนนี้ยังเหลืออยู่นะครับเล่มละ
นี่ใครอะ
เท่าไหร่นะ
15 บาท
35 บาทนะครับตัวนี้ เลย
อันนี้มัน
โอเคเล่มละ35 บาทนะแคปนะ
ยกแพ็คเลยอันนี้ 100
อยากได้อันไหนก็แคปเลยนะครับแล้วก็ทักเข้าไปในเพจบอลทูบีได้เลยนะครับ
F แว่นพี่เจม
เอามาพี่เจมส์สีขาวปะ
โอเคทักเพจไปแล้วเนาะโอเคเพจ
สีขาวไหม
ไม่ให้พี่ใส่
กำลังตอบนะครับ
รอให้น้องตอบก่อนไหมไม่รู้ว่า
ก่อนเลยเหรอ
เพจกำลัง
ทำ
น้อง F
ตอบเนาะ
อะไรเอฟขาวไหม
โอ้มันเยอะอยู่นะเด็ก
ใช่
ขายกระเป๋าดินสอนี่
นี่อันนี้ค่ะ
แว่นพี่เบียร์เท่าไหร่คะ
อันไหนอ่ะ
แว่นพี่เบียร์อะไร
แว่นพี่เบียร์ขายไปแล้วนะครับ
ไอ้นี่นี่แว่นพี่เบียร์
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
เอาไหน
อันนี้ละค่ะใส่ให้ดูใส่ให้ดูเร็ว
โอ้ยพี่เนี่ยพี่เนี่ย พี่เนี่ย
ใส่ให้ดูหน่อย
ไม่ได้ใส่หัวใส่แว่นเลยใส่
ใครจะมา
เหมือนไอ้โปรเจกต์เลย
ให้ F เร็ว เดี๋ยวเพิ่งถอดจนกว่าน้องจะ F
สมุดโน้ตพี่เบียร์เซ็นให้ได้ไหมได้ครับ
น้องบอกเอาสมุดสีเทาขอลายเซ็นพี่เจมส์ด้วย
พัสดุทุกชิ้นที่น้องๆสั่งนะครับพวกพี่จะมีลายเซ็นพี่ๆทุกคนเลยทั้ง 3-4 คนนะครับ
สมุดสีเทาอ๋อมีอยู่
จะเซ็นให้ทุกชิ้นเลยนะ
อ๋อ แว่นพี่เจมส์
เดี๋ยวเซ็นใส่กระดาษไปให้นะครับ
แคปเลยแคปไปแล้วก็ส่งไปเลย
อันนี้ใส่เลยปะ
เอาสมุดลายหมีกับลายหมาป่าอ๋อไหนอ่ะ
เจมส์เซ็นอันนี้เลย
ฮะ
น้
โอนก่อนนะเซ็นแล้วไม่ได้
องเจนเหรอ
เดี๋ยว
สมุดลายหมีกับลายหมาป่าอยู่ไหนอ่ะ
เซ็นเหรอ
ไปแล้วหมดแล้วอะไรอื่นยังเซ็นเลย
F แว่นขาว
สีอะไรดูก่อน
นี่นะกำลังเซ็นนะ เซ็นหน้าไหนอ่ะ
แว่นดำเท่าไหร่ครับแว่นดำอันไหนอ่ะ
เซ็นหน้าแรกเลย แว่นอันไหนอ่ะแว่นจ็อกกี้เหรอ
ไม่ดำพี่จ๊อกกี้หรือเปล่า
ขายแล้วนี่
อันไหนนะแต่พี่เอิร์ธ
อันนี้50 บาทนะครับอันนี้50 บาทนะ สมุดคิตตี้โอเคส
แว่นพี่จ๊อกกี้นะ
มุดคิตตี้แคปหนึ่งครับ น้องพีพีครับน้องพีพีสมุดคิตตี้แคปหนึ่งครับ
หนู F แว่น F พวงกุญแจมิกกี้เมาส์
เอ๊ะพวกคุณใจเมื่อกี้เมาหนูค่ะ
F กระเป๋ามิกกี้เมาส์แว่นพี่เจมส์
อันนี้ น้องพีพีแคปหนึ่ง
กระเป๋าตังมิกกี้เมาส์แหม
น้องพีพีกดหนึ่งครับ
เอาไปแล้วกระเป๋ามิกกี้เมาส์อยู่ไหน
น้องพีพีกดหนึ่ง
เอาไปแล้วนี่
กระเป๋าวันนี้นี่
นะครับ
เอาไปแล้วอ๋อกระเป๋ามิกกี้เมาส์อยู่ไหนวะเมื่อกี้ที่แกะนี่
นี่
กระเป๋ามิกกี้เมาส์เท่าไหร่
พีพีกดหนึ่งยังเอ่ย
เท่าไหร่นะเบียร์70 70แหละ
ใช่70ครับ
อันนี้15น้องไม่เอาอย่างอื่นเหรอน้องเอาส่ง
น้องจะเอาอันบนหัว
70 บวก10
ค่ะ ทักเพจมาเลยครับทักเพจมาเลย
เพจกำลังเร่งตอบอยู่นะครับ
อ่ะพี่เกเซ็นให้น้อง
ตอนนี้น้องทักเข้ามาเยอะมากๆเลย เป็นอะไรอ่ะ
ไปเราขึ้นไปข้างบนก่อนปล่อยเด็ก
นี่อันนี้เซ็นให้จริงๆนะเซ็นให้จริงๆนะ
บอกว่าเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ นี่คนโอนแล้วนี่
โอนจริงไหม
โอนจริงโอนจริงอยู่
เฮ้ย
พี่แนวต้อง
ต้องไปหา
แน
ให้
โจ
บสคริปต์เข้าไปในแชทด้วยนะครับ
ค่าแรง
สลิปสิสคริปต์อะไร
สลิป
พี่เบียร์เซ็น
ฮัลโหลว่า
โอเคทุกคนตอนนี้เวลาเซ็นพี่
เจมใช่ใช่
มีลายเซ็น3 คนแล้วนะครับ
โอ้โห
ไม่พรุ่งนี้จะกลับ5 โมง
ให้ดู
คนละโลกเลย
โน้น
มาใส่ดูดิ
ลายเซ็น
เดี๋ยวให้แป้งรับพี่ใหญ่ไปเลย
จริงๆนะฮะ
ตอนนี้เลย4 โมงอ่ะ
เอาไปหลงต่อ
พี่ใหญ่หรือพี่อะไร
อันนี้ใครอ่ะ
อ่ะเสร็จแล้วครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวแป้ง
อยากได้พวงกุญแจพวงกุญแจหมดยัง
พวกกุญแจอันไหนเอ่ยเอาไปไหนเอ่ย
แว่นพี่เจมส์สีขาวแว่นพิกกี้หนึ่ง
โอ้โคตรเยอะเลย
เอาแว่นสีขาวเอามา
แว่นพิกกี้อันนั้น
ให้ใส่ก่อนก็ไม่ได้
เป็นวิกกี้เอามาไปเอาอันใหม่มาอีกแว่นแดงอ่ะ
พวงกุญแจ
แว่นอันนี้ขายแล้วขาย
โอ้ย
พวงกุญแจ 15 บาทนะครับ
แล้ว
พวงกุญแจ15 บาทนะครับ
โอ้โหออกไปเร็วมากเลย
อยากได้สมุดลายหมีกับลายหมาป่าอ๋อ
สองอันค่ะจะหมดแล้ว
ได้เอามาอันนี้
ลายหมีกับลายหมาป่าอยู่ไหนอ่ะ
60 บาทพออันนี้มีก็มาปาหมดแล้ว
ขายแว่นครับ
อ๋อไปแล้วนะครับลายหมีกับลายหมาป่านะ
พ่อค้าขายแว่น
เดี๋ยวสีแดงนะ
ครับ
ได้กี่อันแล้วอะ
อันนี้เท่าไหร่พี่น้ำ
F กี่อันแล้วอะ
สามอัน
โอ้โห 60 เอ้ยมัน80
ประมาณ ไม่ 20 5 6 30ใช่ปะ
60 ก็ได้
โอเค
ใส่ใหม่อีกแล้วครับใส่ใหม่อีกแล้ว
60
อันนี้เป็นอันใหญ่นะครับ 60 บาทเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับเดี๋ยวอยากให้โชว์ให้ดู
มิกกี้เมาส์หันให้มันนี่สองอัน
อุ้ย
มาแล้ว120ขายก่อนเอาแว่นอันใหม่ไปอีกเจมเอามาอันไหนใส่แล้ว
อันนี้เป็นใส่สมุดปากกาเป็นใส่ปากกานะครับอันใหญ่เลยนะ
นี่ อันนี้
หัวใจ
60 บาทนะครับ60 บาท
นี่อันนี้มีอีก
ถูกมากๆเลยนะฮะ
เพจไม่ตอบอ่ะเพจกำลังไล่ตอบนะครับ
เน็บกลับไปเลยขึ้นมาเยอะเลย
หนูโอนแล้วได้ครับเดี๋ยวรอรับสินค้านะ
โอ้ย
อันนี้ใคร F อันนี้ไหม
อันนี้60 บาทนะครับ
รอให้น้อง F ก่อน
มีมิกกี้เมาส์กับโดเรมอนนะฮะน่ารักน่ารักนะฮะ
ไปสู่ขึ้นข้างบนก่อน เดี๋ยวมาไหมก่อน
แอดมินกำลังรีบตอบนะครับ
สมุดยังเหลืออยู่นะพี่น้ำไปไหนอ่ะ
บอกน้องว่าเดี๋ยวมาขายต่อ
เราต้องไปแจกของรางวัลเย็นเรา
อยากได้พวงกุญแจ
อันไหนอันนี้เขาเอาเราไม่ใช่หรอ
อ่ะไปด้วยไงนี่
อ๋ออันนี้ใหม่เหรอ
โอเคถ้าเกิดว่าอยากได้พวงกุญแจไหนใช่ไหมครับแคปของพี่เบียร์แล้วก็ไปบอกแอดมินเพจได้เลยนะครับว่าอยากได้อันไหนนะ แคปครับ
ไว้ข้างบนก่อนพี่เบียร์
อันไหนเลือกเลย
เลือกลายไหม
15 บาทนะ15 บาทนะ
บอกน้องว่าเดี๋ยวมาใหม่แป๊บเดียว
กี่ลายอ่ะ
เดี๋ยว4:30มาไลฟ์ใหม่
สมุดหนึ่งเล่ม
ไข่ขี้เกียจอยู่ไหนเอ่ย
อันไหน
นี่
F ครับได้กดหนึ่งครับ
หมดแล้วอันนั้นเปลี่ยนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนะ
F พวงกุญแจไข่ขี้เกียจกดหนึ่งครับ กดหนึ่งนะครับกดหนึ่งนะกดหนึ่งนะมีสองอันนะครับ
เอ้ยน่ารักอยู่นะ
กดหนึ่งนะ กดหนึ่งแล้วก็ทักเข้าไปในเพจได้เลยนะครับ เอ๊ะกระเป๋ามิกกี้เมาส์ออกมิกกี้เมาส์อยู่ไหนวะ
เอาไปแล้วเมื่อกี้
มิกกี้เมาส์หมดแล้วนะครับออกไปแล้วนะ
ของพี่อันใหม่นะไม่ใช่อันเก่านะนี่มีเพชรด้วยอันนี้
พวงกุญแจ
เราต้องเปิดเพลงเราเต้นด้วยนะนี่ ไม่
อันนั้นอ่ะเหมือนขายปลาเหมือนขายปลาแห้งอ่ะ
ใช่
อ๋อ
ไปขึ้นข้างบนก่อนบอกน้องว่าเดี๋ยวมาใหม่
แป๊บหนึ่งให้น้ำกำลังขายได้เลย
น้องว่าอยากดูกระเป๋าดินสอ
เจมขึ้นไปก่อนกับจ๊อกกี้ไปมอบของกับเอากีตาร์ไปก่อนเดี๋ยวให้เบียร์
เอาเอกก็อยู่ข้างบนไง
เจมมันจะกลับไปแล้วมันไม่ใช่ทำงานมันมาขึ้นมาหาพี่เบียร์เฉยๆ
ให้ไปขายเออ
เขาไม่ได้ทำงานเขามาแวะเฉยๆมีคนมาบอกว่ามาใหม่เดี๋ยว
ปะปะ
เดี๋ยวพี่เบียร์ขอไปทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวมาใหม่นะครับ
เอากลับไปขายอยู่ห้องเลยพี่น้ำ
4:30
เอากลับไปนั่งขายอยู่ห้องเนี่ย
ไปรับมาขายเองดีกว่า
เออ
เอ้ย
ขายลูกชิ้นก่อนพรุ่งนี้
นี่ไงเราขายเอาซื้อของพี่น้ำมาขาย
ขายลูกชิ้นก่อน ซื้อหอยแม่มาขาย
เรื่องไม่ได้มาขาย
ไปขายก่อน
เดี๋ยวไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาใหม่นะ
เดี๋ยวมาขายใหม่บอก
ถ้าเกิดเมื่อกี้ใครได้ไหนก็กบอยู่ไหนกบอันสุดท้าย กุญแจกบอยู่ไหนวะ
มันไม่มีปะ
มีน้องน่าจะเห็นนี่ไง กุญแจกบแคบครับแคบแล้วกดหนึ่งนะ แคบแล้วกดหนึ่งครับ อะไรนะครับ กดหนึ่งครับ
นี่ไงง่ายๆ
เดี๋ยวประมาณเดี๋ยวสัก
พี่เบียร์ต้องเอาราคาตอนนี้ไปขายราคารถพี่เบียร์จะได้ส่วนต่างใช่ ไม่ต้องไปซื้อไหนที่ไหนเลย
อะไรนะอ๋อ
ไม่ต้องลงทุนเอานี่เอา
เสร็จแล้วเหรอ
กระเป๋านี้ไปก็คือขายราคาปกติ
เขาเลิกยัง
ก็ได้ส่วนต่าง
อ๋อได้ครับปกติ
เลิกไหมล่ะ
แคปยังเอ่ยแคปแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวพี่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาใหม่ประมาณกี่โมง
เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่
ประมาณกี่โมงพี่น้ำ
นี่ก็4 โมงแล้วนะ
นี่4 โมงแล้วนะ วันหลังแล้วกัน
เดี๋ยวบอก
โอเควันหลัง เดี๋ยวมาขายใหม่นะครับเมื่อใครไม่ทันก็ไว้วันหลังนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำไมมันอุยปุย
ใครไม่ทันก็ไว้วันหลังนะ บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายนะครับ
เธอเอาไปขายเลยเท่าไหร่ก็ได้เนาะ
ไปแล้วนะ
หากำไร
น้อง น้องเจนแคปไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
กระเป๋าโรเซ่เท่าไหร่นะ
โรเซ่
ชื่อเพจพี่ปักหมุดไว้นะครับ
440
อะไรโรเซ่
บอลทูบีฮะ
บอลโทเบียแคเดมี่นะครับ
พี่แนมอะไรโรเซ่
เอากระเป๋าไปทิ้ง
แบ็คพิงไง
ไหนมีโรเซ่ด้วยเหรอ
น้องเอาไปแล้วน้องไม่มีมันเป็นรวมของ
มีเอาไปแล้ว ใช่เป็นรวม
อ๋อตกใจ
ที่มันจะเป็นรูปโรเซ่
เจมเอาอันนั้นขึ้นไปด้วยเหรอกีตาร์
เออเป็นรูปรวมเป็นรูปรวม
รวบรวม
ร้องจริงเหรอ
ต้องร้องหรอพี่เนี่ยมันเมื่อนเราอะ
อะไรนะ
มันเย็นแล้ว
เย็นแล้วอะไรเด็กยังอยู่เยอะเพลงนึงไปบอกได้พูดไปแล้ว
เนี่ย
เอาทุกคนแล้วก็ซื้อจริงจังเลยนี่
เออเดี๋ยวมาขายต่อไปก่อน
บายบายครับ
เจอกันใหม่นะครับเจอกันใหม่นะ
เราเลิก5 โมง
เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
เอาเอกมารถใครอ่ะ
พี่มาไปเร็ว รถพี่
บ๊ายบายนะครับ
เพจไม่ตอบเดี๋ยวรอเพจนะฮะเพจกำลังตอบ
เพจไม่ตอบเพจกำลังไล่ตอบอยู่ครับ
ขึ้นไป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 
ไป
แล้ว
เดี๋ยวมาซื้อใหม่ ไม่มีใครเอฟวันนี้ตี
เจ็ดไม่ตอบ
สงสารน้อง
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
เพจไม่เล่นเลย
ในเฟซครับ